โรงเรียนสหมิตรศึกษาแหล่งสร้างวิชาให้เยาวชน
สวัสดีท่านผู้ปกครอง สวัสดีคณะครูอาจารย์ผู้บริหารทุกท่าน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ เป็นวัน วันดี เป็นวันที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ที่ทำให้นักเรียนทุกคน คณะครูอาจารย์ผู้บริหารทุกคน มาประชุมพร้อมกันณที่สนามโรงเรียนมูลนิธิสามิศึกษา ที่ได้บอกกล่าว กับนักเรียนทั้งหลาย คณะครูทั้งหลายว่า โรงเรียนมูลนิธิสามิศึกษา มีความพร้อมแล้ว ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริม การศึกษา ให้ศิษย์ทุกคน มีคุณภาพ ตามวัตถุประสงค์ ของผู้ปกครอง ของสังคม ของโรงเรียนและของประเทศชาติ ให้มีการปฏิบัติ ให้ถูกต้อง มีระเบียบมีวินัย ในสถานการณ์ โควิด ที่เราต่อสู้กันมาผ่านถึงณวันนี้ ที่เราอยู่รอดปลอดภัย ก็เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตทุกๆคน ที่เรามายืนพร้อมกันในวันนี้ และเราจะต้องไม่ประมาท จะต่อสู้ ปกป้อง ทุกๆคน ตามหน้าที่ ให้ดีที่สุด ให้อยู่รอดปลอดภัย ปลอดแคล้วคลาด ต่ออันตรายทั้งหลายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ด้วยความสุข ด้วยความสบาย กันทุกคนนี่คือความปรารถนา พร้อมปฏิบัติหน้าที่ทางโรงเรียนพร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อสนองตอบ ให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนให้มีความสุข ให้นักเรียนจำไว้ว่า คำปฏิญาณหรือคำบอกกล่าวของประธานอาจารย์ธานีพรหมณะในวันนี้ แทนคุณครูทุกท่าน ผู้บริหารทุกคน ให้นักเรียนได้ทราบว่า เราเติมเต็ม ให้นักเรียนทุกคนมีความสุข มีความเบิกบาน มีความปลอดภัย มีความสบายใจ สามารถที่จะทำภารกิจต่างๆมีความอิสระมีความเสรี อยู่ในกรอบวินัยคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม เราจะนำพานักเรียนทุกคนพัฒนาความก้าวหน้า ตั้งแต่อนุบาลถึงม หก ให้สำเร็จ การศึกษา ให้ออกไปมีคุณภาพ ในสังคม ในประเทศของเรา ซึ่งเป็นกำลังที่สำคัญ ที่กำลังรอความเติบโต ความเจริญก้าวหน้าของเยาวชนทั้งหลายในประเทศ ทุกทุกคน เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนต้องตระหนัก ว่า วันนี้เราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติในสิ่งที่ควร ปฏิบัติในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ปฏิบัติในสิ่งที่เกิดความสุข เกิดความสบายใจ ต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมสังคม ในโรงเรียนของเราคณะครูอาจารย์ผู้บริหารทั้งหลาย นะครับ และเราจะต้องปฏิบัติด้วยความรับผิดชอบที่ดี วันนี้ที่ครูเห็นนักเรียนตั้งแต่เช้ามาเนี่ย ครูรู้สึกตื่นตื่นตื่นตื้นตันใจและภูมิใจ ดีใจมากๆเลย นักเรียนสดชื่น เบิกบาน ตื่นเต้น เพราะไม่ได้พบกับครูมาไม่ได้พบกับโรงเรียนมาปีเศษ เราเรียนทางออนไลน์ พบครูพบที่บ้าน พบครั้งหนึ่งก็ผู้ปกครองมารับทุนการศึกษาที่โรงเรียนกับผู้ปกครอง พูดคุยส่งสาร เอกสารต่างๆถึงกัน นะครับ แล้วเราก็รอดปลอดภัยมาเรียบร้อยทุกประการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีนี้ กับผมในฐานะเป็นประธานบริหารโรงเรียน ผมก็ ขออำนวยพร โดยขออำนาจ พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ จงมี ความเมตตา ประทานพร คุ้มครอง รักษา ให้นักเรียนทุกคน คุณครูทุกท่านผู้บริหาร ตลอดจนถึงครอบครัว ได้ปลอดภัยจากโรค ปลอดภัยจากอันตราย ปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงปลอดภัยจากศัตรู ทั้งหลายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ให้ปลอดแคล้วแคล้วคลาด ให้มีความสุขมีความเจริญอย่างปกติ อยู่รอดปลอดภัยจากโรค ระบาดโควิด ในปีการศึกษานี้และปีการศึกษาต่อไป และให้โชคดีประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของแต่ละคนตลอด กาลนานวันนี้ผมขอเปิด ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ เชิญอาจารย์องค์กรนะผู้รับอนุญาตพูดกับนักเรียนนิดหนึ่งนะครับในฐานะผู้รับอนุญาตนะครับ
คณะครู และลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่แต่ละคนมาพร้อมหน้าพร้อมตา และก็ไม่ได้เจอกันปีกว่าๆเหมือนอาจารย์ธานีว่าก็แปลกขึ้น และก็บางคนก็จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าต่อไปก็เราก็มาอยู่รั้วสามิตรด้วยกันคิดว่าเรา